ทรงหล่อๆแบบนี้เข้ามาเพิ่มแล้วนะคะ มาวันนี้ก็ขายวันนี้เลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะเป็น Honda Civic เอฟ อี นะคะ และที่สำคัญเห็นโฉมหน้าแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วนะคะ น้องคือตัว อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะโฉมหน้าของเขานะคะ เปลี่ยนกระจังด้านหน้าเป็นตัว Minor Change นะคะ แล้วก็เปลี่ยนไฟให้มาเป็นตัว อาร์ เอส ฝากระโปรงด้านหน้านะคะหล่อๆแบบนี้จะพลาดไปได้ไงก็ของ เจ เอส สิคะเดี๋ยวมาดูภายในกันภายในห้องเครื่องของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของ blow off มาให้ด้วยนะคะ ท่อ บี อาร์ ดี นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเขาเปลี่ยนมานะทุกคนนะ ก็เป็นฝากระโปรง เจ เอส นะคะ แล้วก็มีโช้คนะคะของ Profender ด้วยทุกคน คือบอกเลยว่าเห็นแบบนี้ว่าหล่อแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของลิ้นหน้านะคะ เป็นตัวคาร์บอนพร้อมกับสเกิร์ตทั้งคันนะคะ เป็นของ Modelo นะคะ และนี่ค่ะทุกคนขาตัวล้อของเขาให้มาเป็น พี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะคะ พร้อมกับปั๊มเบรกนะคะ เอ พี ด้วย มันหล่อจริงๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไปกระจกมีมาให้นะคะ ไปดูด้านในกัน ด้านในของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เพราะเขาคือตัว อี แอล นะคะ ส่วนแผงแอร์รังผึ้งเหมือนเดิมเลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูที่นั่งฝั่งทางผู้โดยสารกัน ว่าไปนะคะ ทุกคนค่ะเขาเป็นเบาะผ้าแต่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย นี่มาดูด้านท้ายของเรา ไฟก็แต่งมาให้นะคะ ทุกคนค่ะ โลโก้เปลี่ยนให้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัว ducktail skirt แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะมีในส่วนของด้านท้ายที่เปลี่ยนมานะคะ เป็น เอฟ แอล ห้า แล้วก็จะมีท่ออีกโอ้โหทุกคนค่ะ ท่อกลางนะคะ สามท่อไปเลยสวยๆเลยนะจ๊ะอุ๊ยดูดิ รายละเอียดของเขานะคะ มีในส่วนของคาร์บอนด้วยนะคะ ถาดรองสัมภาระ Civic ตรงรุ่นนะจ๊ะ แล้วก็อุปกรณ์ยางอะไหล่เขาก็ยังอยู่ครบๆเลย คือบอกเลยว่าแค่นี้ก็หืมทุกคนมันคุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ แล้วก็ detail อื่นๆกันนะคะ นี่เลย ภายในของเขานะคะ ก็จะตกแต่งพวงมาลัยนะคะ เป็นตัวคาร์บอนมาสวยๆแบบนี้เลย เราเลขไมล์อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ ระบบขับออโต้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีโหมด Econ ด้วยนะ คือบอกเลยว่าได้ไปคุ้มมากคันนี้นะคะ แค่ชุดแต่งก็แบบเกินคุ้มแล้วนะคะ เป็นเจ้าของง่ายๆนะคะสำหรับน้องคันนี้จองเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่ารอช้านะคะ เพราะว่ามาไวไปไวแน่ ถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้นะคะ คลิกมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เมย์ได้เลย ชอบคลิปนี้นะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย